สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้ยายนงค์พาพี่น้องมาชมสวนอีกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกระเจียวป่า หรือบ้านเฮาบางคนเอิ้นว่าดอกอันนั้นแม่จ้า ดอกหว่านป่าแม่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ดอกเขาจ้า แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ด่างค่ะ เป็นใบด่างจ้า กระเจียวป่าสายผสมจ้า มันไม่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ บ้านเราไม่ค่อยจะเจอแบบนี้ แต่ว่าน้อย นี่ค่ะ ใบอ่อนเขาจะออกสีม่วงๆค่ะ ด้านล่างจะออกสีม่วง ด้านบนก็จะเป็นใบด่างๆขาวเขียวค่ะ นี่จ้ะ นี่คือดอกเขานี่ค่ะ ดอกก็คล้ายๆดอกกระเจียว ดอกว่านบ้านเรานั่นแหละจ้ะ นี่ เหมือนดอกกระเจียวเลยจ้ะ นี่ดอกแก่ นี่ดอกอ่อน นะคะ เป็นสายพันธุ์ด่างจ้า มีอีก แล้วก็จะมีอีกอันนั้น อันนี้ไม่ด่างค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเขียวค่ะ เป็นสายพันธุ์เขียว นี่ดอกเขา นี่มีหลายดอกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีหลายดอกจ้ะ นี่ นี่จ้ะ น่าจะกินได้นะคะพี่น้อง อาจจะกินได้ <laughs> แต่ยายนงก็ไม่เคยกินหรอก แต่เคยเห็นนะจ๊ะเนาะ นี่ เคยเห็นในป่า แต่ว่าหายาก หาดูยากนะคะเนี่ย ไปเก็บเห็ดก็เคยเห็นบ่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ยายนงไปเก็บเห็ดในป่าก็เห็นบ่อยอยู่ แต่ไม่ได้ขุดมาปลูกเนาะจ้ะ มันอยู่ในป่า แต่นี่เขาปลูกไว้ที่สวนสมุนไพรค่ะ เป็นสายพันธุ์ด่างจ้ะ อีกกอนั้นไม่ด่าง อีกกอนี้ด่างจ้ะ จ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า